พี่ก็ขับรถเกียร์เนี่ย
รู้มั้ง
ดูดิ
ไปคิวรถเลย
เกียร์ออโต้เป็น
กลับเชียงใหม่เลยเหรอ
มันเหมือน ลำพูนไปพิโลก
แวะหาพี่โชก่อน
เออ
ไอพี่โชวันก่อนเขาโทรมา
เออ
บอกนึกว่าจะแวะถามาจะได้ติดรถมาด้วย
ตอนกลับเหรอ
ถามมาไม่ได้ผ่านทางนั้นน่ะ
อ๋อ
บอกเขาแล้วไม่ได้ผ่าน
เออ
แต่ขากลับเนี่ยจะผ่าน
เออ
จากเชียงใหม่เนี่ยคนเนี้ย
ไอ้เรื่อง
เก็บไปเขารอเขารอนี่เก๋
เอาใครไปชนก็ขึ้นรถ
ไปคันนี้ไอ้เจ๊ไปคันนี้เพราะว่ารถคันนั้นเต็ม เพราะว่า
คนเรา
เออไป คนเนี้ยเต็มแล้ว
นั่งข้างหลังเนี่ยเด้ข้างหลังอ่ะ
บ้า
เมา